สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะนิวจะมาอัปเดตในเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีนะคะ เกี่ยวกับ ด้อมนะคะด้อมหนึ่งในพันธมิตรของน้องแน๊กชาลีนะคะโดยจะมีทั้งหมด 5 หัวข้อหลักๆนะคะที่นิวจะพูดซึ่ง 1 ก็จะมีในเรื่องของการแจ้งความนะคะว่านิวแจ้งความแบบไหนอะไรยังไงนะคะ 2 ในเรื่องของการว่านิวจะทำการฟ้องขึ้นศาลหรือเปล่านะคะแล้วก็ประเด็นที่ 3 คือสาเหตุที่เขามาปั่นนิวนะคะเพราะสาเหตุอะไรซึ่งมีการวันนี้คือโฟนเลยค่ะคอน คุยกันแบบสดๆเลยนะคะเห็นกันหน้าต่อหน้าเลยแบบชัดเจนมากแล้วก็ประเด็นที่4นะคะเบื้องหลังของบรรดายูทพวกเนี้ยที่เข้ามาปั่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำงานอะไรกันทำไมเขามีเวลามาปั่นนิวนะคะอันนี้ก็อยากจะตีแผ่ซึ่งได้รับอนุญาตจากพวกเขาเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นการข้อแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะข้อ5ค่ะที่นิวอยากจะมาออกความคิดเห็นในมุมของนิวนะคะแบบถูกต้องนะคะไม่เน้นถูกใจนะคะก็หวังว่าทัวร์จะไม่ลงนะคะโดยการที่เราจะมาเริ่มในประเด็นแรกในการ ข้อ1นะคะคือแจ้งความนิวแจ้งความค่ะนิวแจ้งความโดยนิวแจ้งความที่กรุงเทพค่ะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็ให้ทางทนายนะคะลงพื้นที่ไปตามจังหวัดที่พวกนี้นะคะอาศัยอยู่โดยติดต่อกับทางสำนักงานตำรวจ เขตพื้นที่นะคะให้นำใบนี้นะคะไปอ่านค่ะ ไปอ่านให้พวกนี้ฟังให้เขาฟังให้เจ้าหน้าที่นะคะไปเคาะประตูที่บ้านแล้วก็อ่านให้เขาฟังถึงสาเหตุนะคะว่าเราแจ้งความเขาแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ซึ่งพอหลังจากแจ้งความเสร็จเนี่ยเราก็มีการคุยกันนะคะถามว่าคุยกันในที่นี้นะคะก็มีการ เคลียร์ใจกันทำความเข้าใจกันนะคะซึ่ง ข้อ2นะคะ ถามว่านิวฟ้องเขาไหมนิวไม่ฟ้องค่ะเพราะว่านิวคิดว่าเป็นด้อมนะคะหนึ่งในจักรวาลของน้องแน็กชาลีเนี่ยนิวถือว่ามันเป็นการเข้าใจผิดนิวไม่อยากจะอะไรมากค่ะแค่นี้ถือว่าเป็นการออกไปเตือนเพียงพอแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดเขายัง มาวุ่นวายกับนิวอีกแล้วก็เกิดมีการเข้าใจผิดกันอีกตรงเนี้ยถึงขั้นชั้นศาลแน่นอนค่ะมันก็เลยเป็นการให้นิวนะคะลงบันทึกประจำวันแจ้งความเอาไว้ว่าบุคคลคนนี้เหมือนกับ เตือนใบเหลืองไว้ก่อนพอมีปัญหาซ้ำขึ้นมาอีกมันก็จะง่ายต่อการ อยู่ในชั้นศาลค่ะคือดำเนินขั้นต่อไปเลยนะคะซึ่งเนี้ยจะหนักเพราะเรามีข้อมูลเก่าใช่ไหมคะแล้วก็ประเด็นที่4นะคะ ประเด็นที่3ไม่ใช่ประเด็นที่4ประเด็นที่3นะคะสาเหตุที่เขาเข้ามาปั่นนิวเนี่ยเข้ามาไขว้กับนิวเนี่ยเพราะสาเหตุอะไรนะคะจากการที่เปิดใจคุยกันนะคะ ยังไงเขาเรียกอะไร phone call นะแบบ FaceTime คุยกันทั้งหมด5ท่านที่นิวตามตัวในวันนี้นะคะที่ตำรวจนะคะลงพื้นที่ตามเขตนะคะได้คุยกันเนี่ยคือเขาให้เหตุผลว่าเขาคิดว่านิวนะคะเป็น กากสอง นิวเนี่ยนะคะกาก2เพจมาจากอะไรอ่ะ TikTok ช่องกาก2เขาคิดว่านิวอ่ะ เป็นพวกเดียวกันหรือนิวอาจจะเป็นคนคนเดียวกันด้วยซ้ำนิวก็เลยมีการชี้แจงไปนะคะว่าไม่ใช่และอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า เขาเข้ามาไขว้นิวเนี่ยสาเหตุที่เขาอ่านแค่หัวข้อไม่ได้ฟังคลิปนะคะแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์นะคะที่มีความคิดเห็นต่างที่ อยู่กลุ่มเดียวกันด้อมเดียวกันนะคะเขาก็เลยคล้อยตามโดยที่เขาไม่ได้ ไปเช็คคลิปของนิวนะคะถึงที่มาที่ไปอันนี้คือเขายอมรับเลยนะคะทั้ง5ท่านค่ะเพราะทั้ง5ท่านนี้มาจาก กลุ่มด้อมเดียวกันค่ะ แล้วก็ประเด็นที่4นะคะ เบื้องหลังของพวกนี้นะคะจากที่นิวคุยเนี่ย คือเขาก็มีการขอโทษขอโพยนิวนะคะจากการที่เขา หลง ถลำเข้าไปนะคะเพราะเขาบอกว่ามันง่ายต่อการที่จะไหลเนาะไหลตามน้ำแล้วอินกับความรู้สึกนะคะพวกนี้นะคะบางคนเนี่ยคือตกงาน ไม่มีงานทำนะคะยังเกาะพ่อแม่รับประทานอยู่บางคนนะคะบางคน ตกงานแล้วก็ให้ภรรยาเลี้ยง บางคนนะคะอยู่บ้านเลี้ยงลูก แทนที่จะเวลาไปเลี้ยงลูกนะคะกลับมานั่งไขว้คนอื่นที่คิดต่างนะคะสามีไม่รู้ไม่ทราบด้วยซ้ำว่าภรรยาตัวเองที่ให้อยู่บ้านเลี้ยงลูกเนี่ยไปไขว้กับคนอื่นเขาอันนี้คือสามีวีนเลยนะคะอันนี้เคสนี้คือแบบพอคุยอยู่สามีตะโกนเข้ามาใน FaceTime เลยนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นเด็กค่ะ เป็นเด็กนักเรียนที่ยังขอเงินพ่อแม่ไปโรงเรียนอยู่เลยนะคะ เป็นเด็กแล้วก็ใช้ยูท กล่องเน็ตน่ะคือเป็นกล่องของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มาสร้างยูทปลอม 3-4 ยูทนะคะบางคนนะคะ ใช้เน็ตกล่องเดียวแต่สร้างยูท 4-5 ยูทนะคะ 5-6 ยูทเข้ามาปั่นนิวเข้ามาไขว้นิวซึ่งเขายอมรับค่ะจะไม่ยอมรับไม่ได้เพราะตำรวจยืนอยู่ <laughs> ต้องพูดความจริงเนาะ อันนี้คือสาเหตุนะคะ สาเหตุแล้วก็ ข้อสุดท้ายนะคะประเด็นสุดท้ายหัวข้อสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของนิวอยากจะ แสดงความคิดเห็นในมุมของนิวนะคะถ้าใครคิดว่าไม่โอเคไม่ถูกใจนิวกราบขออภัยแต่โทรอย่ามาลงนิวนะคะนิวมองว่านิวอยากจะให้ความคิดเห็นในมุมของนิวซึ่งในเรื่องของความเสมอภาคนะคะนิวมองว่าการที่เราจะสนับสนุนคนใดคนหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็น โฮสต์ต่างชาติหรือว่าเป็นดาราที่เป็นคนไทยนะคะโฮสต์ที่เมืองไทยเนี่ย นิวมองว่า ทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ว่าเราและเขาเนี่ย win-win เขาสร้างความสุขให้กับเรา เราเปย์ให้เขาเราสนับสนุนเขาเราเป็นหนึ่งในไฟฉายที่ให้แสงกับเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนิวมองว่า win-win ไม่จำเป็นที่เรานะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องลด ศักดิ์ศรีของเราให้อยู่ต่ำกว่าเขานะคะ เราควรที่จะเท่าเทียมกัน ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบน่ะ ไม่ว่าจะ host รุ่นพี่รุ่นน้องหรือดารานะคะ ควรที่จะต้องเกรงใจเราด้วยซ้ำ คนหาเช้ากินค่ำที่ ยังไงแบ่งเงินนะคะ เงินของเราเนี่ย ไปสนับสนุนเขา เวลาของเราไปปั่นคลิปให้เขา ไปส่อง แสงให้เขา ส่องแสงเนี่ยเหมือนกับไฟฉายแล้วต้องซื้อถ่าน มันก็เป็นเงินเป็นทองใช่ไหมคะ ใส่ถ่าน ส่องไฟให้เขาตลอดเวลานะคะ ตรงเนี้ยนิวมองว่าไม่ว่าจะดาราหรือ host นะคะ ที่เพเคกันเนี่ย ควรจะต้องเกรงใจเราด้วยซ้ำแต่ในมุมกลับกันนะคะ เรานะคะนิวเชื่อว่า host ต่างชาติเนี่ย เขามีความคิดแบบสากล เขาทราบว่าความเสมอภาคน่ะเป็นเรื่องปกติ แต่เรากำลังไปสอนให้เขา นะคะ สอนให้เขาอยู่เหนือเราแบบเนี้ย เราเอาเกียรติเราไปลดให้เขานะคะ ไม่ว่าจะเขาจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ดูอย่างน้องแน็กชาลีเป็นตัวอย่าง เขาเป็นดาราโหแบบ รางวัลประสบการณ์ เรายังมีความรู้สึกว่าเขาให้ความเป็นกันเองกับเรานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยนิวก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบางท่านนะคะ อย่าง5ท่านเนี่ย ทำไมต้องเอาเกียรติ ไปแบบอย่างเงี้ย แล้วมาไขว้ โดยที่ตัวเองก็ไม่แบบว่า ไม่รู้ข้อเท็จจริงสาเหตุที่มาที่ไปนะคะ ยอมเสียสละยอมไขว้โดยที่กำลังตัวเองไม่มีตรงเนี้ย แล้วก็เดือดร้อนไหม ถ้าเกิดโดนแจ้งความมาโดนขึ้นศาลขึ้นมาข้อหาหมิ่นประมาทน่ะ หนักเลยนะหนักเลยเนาะนิวก็อยากจะมาตีแผ่อุทาหรณ์นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเรา ต้อง สนับสนุนยังมีสติและเราควรที่จะรักษาศักดิ์ศรีของเราไว้ด้วยค่ะ นะคะ ดาราคนไทยบางคนอะ อย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรนะคะนี่ไม่ค่อยสนับสนุนดาราพวกนี้เพราะคุณดังคุณเด่นคุณมีแสงเนี่ย จากพวกเราเนี่ยที่หาเช้ากินค่ำที่สนับสนุนคุณให้แสงคุณเนาะซึ่ง ดาราคนไทยบางท่านปฏิบัติเหมือนตัวเขาแบบเลิศหรูแบบหรูอลังการแล้วเราต้องไปแบบว่า ไปคำนับไปแบบนิวมองว่ามันไม่ใช่หรืออาจจะเป็นเพราะว่านิวอยู่เมืองนอกมากเกินไปเนาะมุมมองนิวเลยรู้สึกว่ามันอาจ จะเปลี่ยนแต่ตรงเนี้ยที่นิวอยากจะมาชี้แจงทั้งหมด5หัวข้อนี้นะคะนิวหวังว่านะคะจะไม่มาทัวร์ลงกับนิวนะคะเพราะนิวเป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเวลานิวทำคลิปเนี่ยนิวค่อนข้างที่จะแน่นในข้อมูลค่ะไม่นั้นนิวจะไม่ลง เพราะฉะนั้นคลิปของนิวเวลาจะลงนะคะจะช้ากว่าคนอื่นเขาเพราะนิวไม่เน้นยอดวิวนิวไม่ต้องการหาเงินกับตรงนี้ค่ะนิวเพียงแต่เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ถูกต้อง นะคะ นิวแบบนิสัยแบบนิวเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนิวก็เลยอยากจะมาตีแผ่อีกด้านหนึ่งของสังคมโซเชียลว่า เราควรจะมีสติในการเสพเท่านั้นแหละค่ะ นิวเจตนาดีของกับทุกคนนะคะ และเคสนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แต่ว่าก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเพราะถือว่าเขาเป็น หนึ่งนะคะหนึ่งในสมาชิกของ ยังไงที่สนับสนุน พันธมิตรของน้องแน็กชาลีค่ะ นิวก็โอเคไม่เป็นไรไม่คิดค่ะ โอเคนะคะ